สวัสดีค่ะทุกคน เราอยู่กันในที่มืด วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินเฝอ เฝอเฝอ ย่านประชา ชื่อ ชื่อร้านเฝอ ห้าสิบสี่ นะคะ จะพามากินเป็น เป็นเหมือนชาบูของของเวียดนาม ทักทายในกรณียามวิกาล เราเราไปดูกันว่า หน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ รอดูนะ เดินก่อน ขอเดินก่อนนะ เดี๋ยวรถชน ถ้ามาโซนนี้ก็จะเจอร้านของกินเยอะ ก่อนหน้าโควิดที่นี้ก็จะเป็นบาร์เล็กๆนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะมีร้านขนมและร้านอาหารญี่ปุ่น แหม อืม อันนี้คือร้านนะคะ ชื่อนี้ เปิดห้าสิบสี่ นี้สั่ง ชุดผัก อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ มีให้แบบผสม อันนี้จะเป็นสีเหมือน อันนี้เหมือนซอสพริกใช่ไหม อันนี้เป็นเหมือนซอสพริกนะคะ ใส่เข้าไป เก็บไว้ก่อน ก็ อีกอันนึงเป็นสีเข้มๆเทาๆ เทลงเข้าไป ก็จะมีเป็นพริกกระเทียม อันนี้เป็นหน้าตาผัก เขาลืมเอาไมโครโฟนมา ก็ อันนี้เป็นเส้นเฝอนะคะ ใส่เข้าไป
น้ำยังไม่เดือดเลย
ใส่ไปเถอะ อันนี้อันนี้ รอกันต่อไปนะคะ
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm out of control. Uh, uh. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
หมดละค่ะ เกลี้ยงหม้อ เกลี้ยงเลย และอันนี้ก็คือค่าเสียหายของเรานะคะ สั่งไปสองรอบ รอบแรก รอบสอง รวมเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท จะบอกว่า มันถูกมาก อิ่มแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าวันนี้ ถูกและอิ่มและจุกมาก แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสมาแถวประชาชื่นนะคะ ประชาชื่น ประชานิเวศ ก็แวะมาร้านเฝอได้นะคะ เฝอ ห้าสิบสี่ อร่อย confirm วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มืดตื้อเลย มืดตื้อ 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 มืด บ๊ายบายค่ะ บาย